พี่น้องป้องไป สวัสดีสุผู้สุคน ตี 5:30นะคะ ตอนนี้ ตี 5:30 ตี 5:35นะคะ ตอนที่อีบุญกำลัง นั่งทำวิดีโออยู่นี้เนาะ อ่ะ เตรียมตัวค่ะ เตรียมตัว ตัวนี้ เฮาสิไปยังไดมาจังไดบัดติ เดี๋ยวใส่รองทงรองเท้าให้เรียบร้อยก่อน นะคะ เราจะเดินทาง สู่ ทุ่งดอกกระเจียวนะคะ เดินทางสู่ทุ่งดอกกระเจียว แพ็ค กระเป๋าเรียบร้อยแล้วทุกคน เราต้องใส่ กางเกงรองทงรองเท้านะคะ คือ แบบว่าการไปเดินป่าเนาะ อันนี้ไปขึ้นเขาเลยทุกคน ขึ้นเขา ศึกษามาเรียบร้อยในการที่ว่า เฮาสิไป เฮาจะใส่ชุดแบบใด เฮาสิแต่งตัวยังไงให้ แบบทะมัดทะแมง ทะมัดทะแมงแบบ ไม่เกะกะไม่ไอ้นี่อะ เวลาเราเดินป่าเดินทางเนาะ เพราะว่า ตามที่เพื่อนๆบอกมานะคะ เขาบอกว่า ถ้าจะสะดวกให้ใส่แบบ รองเท้าผ้าใบ ใส่รองเท้าผ้าใบไปเด้อ มันยังค่อยย่างง่ายว่าซั่น ใส่กางเกง ใส่รองเท้าผ้าใบ แต่งตัวแบบ ทะมัดทะแมงไป มันจะได้แบบ ยิ่งช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะคะ จริงๆแล้วอะอยากไป แต่เช้าไปแจ้งพุ้นเลย แต่ว่าเมื่อคืนฝนมันตกเนาะ คืนฝนมันตก เฮาก็สองจิตสองใจว่าจะไปกันดีไหม อหย่างประมาณเนี้ย นี่ก็เลยตกลงกันมา เช้ามาก็เลยมาคุยกันอีกทีหนึ่ง ช่วงประมาณตี 4 ตี 5เนาะ ก็เลยคุยกันอีกทีหนึ่ง ก็เลยว่าไป อ่ะ โอเค ตกลงว่าไป เดี๋ยวบนก็ลุกอาบน้ำอาบท่านะคะ เราก็จะไปในสไตล์นี้เลยทุกคน แต่งตัว ทะมัดทะแมง เอากล้องนี้บนคือยังมัวอกลวกสิปะ คิ้วกับบ่ทันได้โลนดอก กำลังเจ็บทุกคน คิ้วกำลังเจ็บ กำลังแบบไอ้นี่ จะได้ไปซื้อไอ้จะเข้าเซเว่นเนาะ เข้าเซเว่นไปซื้อเสื้อกันฝน เวลาเฮายางอยู่เทิงพุ่นเพื่อฝนตกเฮาก็จะได้ใส่เอาเสื้อกันฝนใส่ ซื้อเสื้อกันฝนจะคนละใบคนละผืน เดินทางนะคะทุกคน โอ้จะไปในสไตล์นี้แหละ ใส่เสื้อแขนยาว อันนี้นะคะ โอเคเนาะ จริงๆแล้วนะเห็นเขา จริงๆแล้วเห็นเขาอ่ะ เขาไปใส่กระโปรงสวยๆ กระโปรงสวยๆส้นสูง คุณเด้อพี่น้องอันเขาไปแต่งเนาะ เขาไปแต่งอยู่เทิงหันแล้วเขาก็ถ่ายรูปอยู่หันก็มีแต่ว่าเฮาน่ะ ไปแบบนี้มันไม่ได้ เฮาสิไปย่างเฮาสิไปแบบ นี้เลยไม่ได้นะคะ ถ้าอยากแต่งสวยๆแบบนั้นต้องไปแคมปิ้งต้องไปนอน พักอยู่หัน นี่เราก็จะมีหมวกไปด้วยเผื่อมันแดดเนาะ มีหมวกไปด้วย โอเคนะคะทุกคน ถามว่า จะกลับแบบใดมายังไงไปยังไงกันนี่ยังพอว่ากันอีกเที่ยหนึ่ง จักสิไปจังใดมาจังใดล่ะพี่น้อง จักสิไปอยู่จักมือจักสิไป อยู่โดนอยู่บ่โดนก็เดี๋ยวจังว่ากัน ก็ประมาณนี้แหละ ล้อรถเพิ่น6 โมงกว่าเอ้ย ตี 5กว่าแล้วนะคะตอนนี้ตี 5กว่าแล้ว รอรถเพิ่นก่อน ยายบุญน่ะ จะไปเรื่อยๆเลยนะคะ แต่ว่าพี่เขาจะกลับ เขาจะกลับมาแต่ยายบุญจะบ่กลับมานะคะก็จะอยู่เที่ยวต่อกระจักสีลงใส่แน่อาจจะไปถึงน้ำหนาว ไปถึง ใส่แน่ก็ไม่รู้แล้วคอยติดตามแล้วกันทริป พักผ่อนของยายบุญ <laughs> พักผ่อนน้ำพุน้ำเขา บนพักผ่อนอยู่ในเมืองในหน้าเด้ทุกคน ก็ได้ไปพักผ่อนในเมืองในหน้าเด้ เอาคลิปนี้ซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวจะได้เอากระโปรงกระเป๋าออกไปถาเพิ่นอยู่ ข้างนอก รถสิมาแล้วล่ะเสียง แจ้งละกำลังเริ่มแจ้งละนะคะเริ่มจะสว่างแล้ว นี่ผมท่านอีกท่าตาเปิดท่าอีกคิว เช็ดคิวกันจักหน่อย กำลังเจ็บเหรอทุกคน คิวยายบนกำลังเจ็บเหรอรู้สึก เอาเว้นเวินจะกองอยู่ใส่บุ จากที่ดำๆเป็นปิงอะนะ มันก็จางแต่ว่าขนาดอันนี้ขนาดยังบ่ลอกเลยนะทุกคน ถ้าลอกแล้วสิเหลือหยังให้เฮาบ่นี่ หางก็จางๆแล้ว ขนาดมันยังบ่ลอกนะกำลังจับเกล็ดกำลังแบบว่า มันหยาๆนะแม่ทุกคน กำลังหยาๆ รองเท้าแตะ แม่นแหละรองเท้าแตะยายบลบ่ได้เอาจ้าคูเลย เดี๋ยวไปซื้อรองเท้าแตะข้างหน้าเอาแต่ผ้าใบไปสองคู่ ไปเดินเขาเราต้องใส่อย่างนั้นแหละ หลายคนบอกว่า ยายบลเปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนเขาหน้าใบหน้าเปลี่ยนไปเลยอยู่ซั่น อันนี้คือเราทำ หนึ่งเราไปทำตาเนาะทำตาทำจมูกทำคิ้ว นี่คือสามอย่างแล้วบัดนี้ ในใบหน้าเขาสิเหลืออย่างก็คือเหลือปากแล้วก็ เหลือยกคิ้วโบท็อกโน่นนี่นั่นแค่นั้นก็คือนี่คือการเสริมหน้าเนาะ ที่นี่มันก็ ปล่อยไปที่ละ step เลยแต่ว่ายายบลก็เพื่อนๆก็หลายคนก็บอกว่าไม่ต้องทำอะไรอีกเรียยายไม่ต้องทำอะไรอีกนะพอแล้วสวยแล้วประมาณนั้น อ่ะทุกคนเอาซ้ำนั่นแล้วเนาะบ๊ายบายเจอกัน คลิปหน้า